ลงแล้วนะครับลงแล้วเคลื่อนออกนะครับเคลื่อนออก เคลื่อนไปจอดทั้งท้ายสนามนะครับที่จอด โดยเฉพาะทาง แยกนะครับ ทางเขา ครับก็ลงแล้วขอความร่วมมือนะครับ ลูกค้า
เดี๋ยวว่าก็ขายแล้วขายกัน บอกไว้จอยว่าเอาเนี่ย แต่เราบอกไว้จอยว่าเอาเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เห็นแล้วเดียวเลย ทางมาคือกันเลย
ต้องขอ
เนี่ยหอสมศรี อันเนื้อก็ได้
ก็นะครับ ลงแล้วนะครับเคลื่อนออกนะครับเคลื่อนออก เคลื่อนไปจอดท้ายสนามก็ได้นะครับ กับลูกค้านะครับที่ขายว่าในห้าง ใหญ่นะครับคอกเก้า ครับก็ในห้างประสานลงมาแล้วนะครับ เอาไปซื้อขายนำว่าไปส่งในห้าง คอกเก้านะครับ พร้อมรับตังค์นาคอก ตรงนี้เลยนะครับในห้างประสานลงมาแล้วนะครับ สำหรับลูกค้า
ครับ แม่ใหญ่นะครับ ครับสูง150เพิ่นว่าเปิด29มีคนมาให้20,000นะครับมันบ่ได้กันนะ
นี่แม่นี่
แม่ลูกบ่หรือว่าเป็นแม่แยกลูกครับ
แม่มันเป็นแม่ลูกกัน
นั่นแม่ลูกกัน
แม่
นะ
ซ้ำกัน
แม่เสื่องไปนอนหนู น่าจะสวมเลยนะครับ มันมาน้ำกัน ครับ ไปน้ำกันมาครับเนี่ย
แต่น้ำกัน
คู่นี่จักบาทครับ
24,000
24นะครับเอา ไทยกลางนะครับสูงประมาณ135บวกนะครับ แม่นี่ค่าน้ำเลี้ยงนะครับทั้งสองตัวนะครับเอา24สองตัว โอ้
ลูกมันดูดนม ลูกน้อยมัน
นะครับ ลูกน้อยแยกไปแล้ว
แยกไปแล้ว
ลูกน้อยแยกไปแล้วนะครับ คอกนี่มาน้ำกันเนี่ยเอี้ยใหญ่เพิ่นเนี่ยนะครับ
เอ้ยไง
นี่เอี้ยใหญ่นะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
797
797
8463
8463น้องสนใจก็มาสอบถามมันได้นะครับ อันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นเอี้ยใหญ่นะครับน้องเพิ่นแยกไปแล้วนะครับ ครับน้องเพิ่นแยกไปแล้วนะครับ เอาสองตัว24นะ สาวหน่อยมีเด้อ สาวหน่อยจังหวัดนะครับสาวหน่อย
9,500
9,500
9,500ครับ
ครับ 9,500นะครับสาวน้อยนะครับ สูง120นะครับตัวดีนะครับ
ลูกเป็นเลย
ครับ 9,500แม่ใหญ่จังหวัด
แม่แย่19,000ครับ
19,000นะครับสาวใหญ่19นะครับ สูง135บวก140นะครับ หูอยู่เด้นะครับ
ครับนิ่งอยู่ครับ
เอาครับ เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098 561
3465
3465นะครับสนใจต้องมาสอบถามเด้อ เอางามอยู่เด้อสาวนะครับ
9,500เสีย บ่มีหมื่น107
พอพันเหลี่ยม
พอแล้วมาของเรา8,000เอาแต่
มันเป็นรอยเนื้อสะดือมันบวมหน่อยนะครับ งัวเนื้อรอยใหญ่ๆก็มีนะครับพี่น้องครับ155บวก รอยเนื้อ งัวเนื้อรอยใหญ่ๆเนี่ย <laughs> งัวเนื้อจักบาทนะครับงัวเนื้อ30,000น้อยๆมันมานะครับ เปิดมารัก30,000 30,000กว่ากันว่า นะครับ ว่าเดี๋ยวมีคนให้ราคานะครับตอนนี้บ้านมีคนให้ราคานะครับ หมื่นอย่าง โอ้ยแม่ลูก เวียดนามให้หมื่นเท่าไหร่ เวียดนามให้จักบาทครับ
เกี่ยวจะลูกมันดอกครับ
โอ้เสียวแต่ลูกนะว่าตอนบ้านหลอดหมื่นนี่ นะไปเบิ่ง พอพันมัน ไข่ใหญ่ๆนะครับ พอพัน
พ่อพันธุ์ได้ครับ
ไข่ใหญ่ๆขายืนสวยขาแข้งขาดีอยู่นะครับ
ครับ
145บวก150นะครับ
150ครับ
ค่าจักบาทนะครับ
ขาย40,000ครับ
40,000นะครับอยาก 40,000 นะครับต่อได้รถได้คือเก่ามันนะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
เขาวันนี้นะ นุ่มหน่อยๆอยู่เนี่ยได้แขวหัว
น้อย 3 ปีกว่า
3 ปีกว่านะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
06ครับ
06
061
061
610
610
661
661
ครับผม
สนใจโทรมาสอบถามนะ คุณนะครับ หางกับลากดินนะครับ คุ้มฝูงได้หมอนี่นะครับเสื้อน้ำบ้านกันได้นะ
ครับผม
ครับพอพันเสื้อน้ำบ้านนะ เอาหน้าตารออยู่นะครับ นะครับจมูกสวยนะครับนะครับนะครับ รออยู่นะครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
มื้อนี้ เอา 33นะครับเอา33เวียดนามทรายหนาเลยเวียดนามยังหนีเลย <laughs> บ่สู้เลย <laughs> นะครับมื้อนี้หลักสามเวียดนามบ่ต่อนะครับหันหน้าหนีเลยนะเปิดหลักสามนะครับ โอ้ยบัดนี้ เอา แม่งาม แม่งามงามนะ สาว งามๆนี่จักบาทนะครับ
30,000ครับ
30,000ราคาเปิดนะครับ สาวน้อยสูง140บวกนะครับ 30,000ครับ แน่นดีนะครับ งัวงามงัวงาม สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080 ครับ
080
160
160
5130
5130นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ นะครับ คุณนะครับ แดงดีนะครับคุณนะครับ 30,000เลย ครับสาวน้อยสูง145บวกนะครับหนังหนายนนะครับ 30,000นะครับ
มันซื้ออยู่ลูกพี่ตัวนี้มัน
โอ้
มันท่านออกเลขลูกพี่นะก็ที่ว่าจังซั่นน่ะ ตีมากกับ40,000กว่าคนนี้น่ะ ฮะ ที่นี่บ่
สาวน้อยเปิดมา35,000นะครับ ทาย145บวกนะครับงามนะครับ โครงสร้างเนื้อดีนะครับ สาวน้อยเจ้าบาทนะครับ 35,000นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
095
095
1575
1575เป็นของสนใจโทรมาสอบถามมันได้ไหมนะครับ กล้ามเนื้อสวยๆนะครับ เครื่องดำนะครับท่ายืนสวยนะครับ หางใหญ่นะครับ หางใหญ่ นะครับ เปิดมา ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำครบนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับหนึ่งยาวดีนะครับ ในห่าง ตัวละหมื่น ในห่าง ให้ ในห่างให้ก็ถึง ตัวละ9,000
ก็ว่ามองเลี้ยวเนาะ ก็ว่ามองเลี้ยวกัน
สองตัว19,000 <laughs> แม่ลูก แม่ลูก19แม่ลูก19 อืม ครับ ครับ บรรยากาศก็ ไปได้อยู่นะครับ คึกคักอยู่นะครับ